สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน Digimon Master Online Server Steam นะครับ ก็วันนี้วันจันทร์ที่ 27 มีนาคมนะครับ ก็มีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อมีการอัปเดตเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็มีการใส่โปรโมชั่นใหม่เข้ามาด้วยนะครับ นั่นก็คือ การลดราคาของ 50% นั่นเอง นะครับ หลังจากที่เพิ่งลงคลิปไปนะครับว่าจะเติมเงินยังไงนะครับ จะซื้อของยังไงในเซิร์ฟเวอร์ Steam นะฮะก็วันนี้ลดแล้วนะครับ ก็จนถึงวันที่ 4 เมษายนนะฮะสำหรับคนที่คิดว่า อยากจะมาเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ Steam นะครับ หรือว่าเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้ซื้อของก็ มาซื้อได้นะครับในสัปดาห์นี้เลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ของที่ผมซื้อไปคราวก่อนนะครับ เป็นเซตไอเทมนะครับไอเทม ขยายช่องนะครับ จาก 1.8 เหรียญมันเหลือ 0.9 เหรียญเท่านั้นนะฮะก็ ตีว่าประมาณ 30 กว่าบาทนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่า save ไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับคนที่ อยากจะซื้อ Tamer นะครับ ซื้อ Tamer ภาค Adventure อย่างฮิคารินะครับ ก็ ลดลงมาเหลือแค่ 3.9 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ก็ตกแล้วประมาณ 136 บาท 50 สตางค์นะฮะ สำหรับ Tamer อื่นก็มีขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีมี่ทาเครุยามาโตะโซระหรือไม่ก็ไทจินะฮะ แล้วก็พวก แพ็กเกจอะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างที่แบบ ลดเยอะนะฮะ เยอะเยอะ ก็เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะ คุ้มค่านะครับสำหรับใครที่จะมาเล่นตอนนี้นะฮะแต่ว่าของใหม่ๆนะครับ อาจจะไม่ลดเนี่ย พวกแพ็กเกจโจเกสอะไรอาจจะไม่ลดนะครับ แต่พวกไข่ธรรมดาเนี่ยก็ จากใบหนึ่งหลายตังค์ฮะก็ลด 50% นะครับ มาเหลือ 3.5 เหรียญนะฮะ ก็เท่ากับว่าไข่ใบหนึ่งเนี่ยก็สักประมาณ 122 บาท 50 สตางค์เท่านั้นเองนะฮะณตอนนี้นะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าครับ ใครที่จะมาเล่นก็มาเลยนะครับ มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรอะไรมาก มีแค่นี้จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปคำนวณ เงินคำนวณอะไรก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งซื้อไปเองนะฮะ หลังหักกันเลยทีเดียว อ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ